สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้ครับกลับมาพบกับผมนะครับ Vistar Nigong เออพูดผิดมาหลายคลิปนะครับ เปลี่ยนชื่อแล้วแล้วก็ลืมเองเนาะ Vistar Nigong นะครับ กลับมาพร้อมกับวันนี้คลิปนะครับ ก็จะมาทำนะครับให้ครบ อี พี กันนะครับ แต่วันนี้นะครับเดี๋ยวขอเริ่มจากบอส อ่าบอสรูบิกสายฟ้านะครับ ซึ่งเท่าที่อ่านการ challenge นะครับ ก็จะเหมือนในคลิปแรกเลยนะครับ เหมือนในวันแรกเลยนะครับ วันนี้ตัวที่ผมเลือกมานะครับ ก็จะมีนายน้อยซูโคสนะครับ แล้วก็ จงลี่แล้วก็น้องคีนะครับ แล้วก็ผมก็กดไว้เหมือนตอนแรกเลยแหละนะครับ ว่า ทำทำคล้ายๆกันนะครับ แต่วันนี้นะครับจะเพิ่มเติมก็คือรวบจากของเมื่อวานเนาะที่จะมีบอสธาตุหินมาด้วยนะครับ ก็ขออนุญาตมาทำเป็นคลิปในวันนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าเมื่อวานไม่ได้ทำนะครับ ต้องขออภัยจริงๆเนาะ โอเค อันนี้เอามาเพิ่ม damage เฉยๆ ไม่มีอะไร น่าจะไหวแล้วนะทีมนี้ อ่ากรรไกรค้อนกระดาษนะครับ หลบๆไปนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
安全距離。
ไปแล้วครับหนึ่งรอบนะ ระวังมันหมุนนะ ระวังมันหมุน
新天道地。
อันนี้นะครับระวังเหมือนเดิมเนาะ มันจะปล่อยลูกๆมา อ่ารอมันใกล้ๆตัวนะครับ เราค่อยแดดหลบ ปุ้ม ไม่ทัน <laughs>
この件はわかるかい？痛いよにとなれ。
กินอาหารสักหน่อยนะ ไปไหนละบอส เข้าไป
天道、ここにある。
โอส
岩山八九。
เหมือนเดิมเลยนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 
見苦しいところを見せたな。
ตายเลย นะครับ แรงมากนะ วิ่ง วิ่งก่อน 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 วิ่งก่อน
動くべきだ。
เอาเฮ้ย
研究
โอ้โห
また失敗しちゃった。
แรงจัดๆนะครับ
難攻不落。
อ่ะ ตรงนี้ก็ถอยออกมาไกลๆหน่อยเนาะ ระวังนะครับ
いざ。
พยายามวิ่งเข้าไปให้ทันเนาะ อืม แล้วก็อย่าลืมกินยาล่ะ สำคัญนะครับ เรื่องยาเนี่ย เลือดพยายามอย่าให้ลดเนาะ ถ้าเลือดลดก็จะลำบาก อันนี้จังหวะเข้าเหมือนเดิม น้องคีอิ่มแล้ว
雨描きがたし。
แล้วก็ทำลายผลึกให้ไวที่สุดนะครับ อันเล็กๆก็โยนใส่มันไปเลย โอ๊ต เรียบร้อยนะครับ ไม่ยากเนาะ เห็นไหม สองพันแปดร้อย ก็พอแล้วนะครับ สำหรับคนที่นะครับเพิ่งเริ่มเล่นใหม่แล้วก็เพิ่งจะมาทำ quest นี้นะครับ ก็ พยายามสังเกตนะครับว่าเออเวลาบอสอะมันโจมตีอะมันก็จะมีชุดของมันนะครับ รอรอมันสงบนิ่งก่อนแล้วเราค่อยว่ากันนะครับ ไม่ต้องไปรีบเนาะ รอมันสงบนิ่งก่อนก็คือเวลามันใช้ skill มันใช้อะไรเสร็จอะ มันก็จะสงบของมันลงมาเหลือแต่ผลึกเราค่อยวิ่งเข้าไปก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครใครที่มีความสามารถแล้วใครที่เก่งแล้วนะครับ ก็ อาจจะเข้าไปวิ่งหลบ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 แถวๆใกล้ๆบอสนะครับ เวลาบอสมันสงบปุ๊บ ก็จะได้โจมตีได้ทันทีนะครับ อ่ะต่อไปเดี๋ยวผมพาไปลงบอสดินนะครับ บอสหินเมื่อวานนะครับ ตัวละครนะครับก็จะมีน้องคีเลเซอร์โนเอลแล้วก็ น้องสบู่ของเรานะครับ น้องสบู่คือใครเบนเน็ตนั่นแหละเนาะ ก็จะได้ความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อวานที่ผม challenge ไปนะครับ ผมเลือกอันนี้ สามร้อย วินาทีครับ เลือดบอสนะครับ แล้วก็ค่าสายฟ้านะครับ เอาไฟยังอยู่นะ เพราะเราต้องใช้น้องคีนะครับ การ heal ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว อัตราคีเอาไว้นะครับฟื้นฟูช่างมันนะครับ แล้วก็ที่เหลือลงไปเลยเต็มที่นะครับ พลังกายในการวิ่งนะครับ cooldown skill ธาตุเดี๋ยวเว้นไว้ก่อน เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับว่าพอไหมอ่ะ เท่านี้ก็ สามพัน แล้วเนาะ ถ้างั้นนะครับ อ่า ผมขอเอาเป็น เอาออกอีกสักอันนะครับ เอาสัก สองพันแปดร้อย ก็พอแล้วนะครับ อ่า เอาอะไรดี พลังโจมตีของ monster พลังกายในการวิ่ง อืม ถ้างั้น ถ้างั้นเอาเป็น อันนี้เพิ่มไปดีกว่า อ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้นะครับ อืม โอเค ถ้างั้นเอาเป็นอย่างเงี้ยไปแหละนะครับ ดันนี้นะครับ ก็คือ ที่คุณผู้ชมต้องควรระวังเลยนะครับ คือมันจะมีการยิงก้อนหินออกมาเรื่อยๆนะครับ ต้องพยายามหลบนะครับ คือมันจะมีจังหวะแหละ มันจะยิงมาพร้อมกันจากเสาต่างๆ ก็คือบอสตัวนี้ บอสตัวนี้เอาง่ายๆเลยคุณผู้ชม มันจะเสกเสาขึ้นมาสี่ต้นนะครับ มันจะเสกเสาทั้งหมดสี่ต้นสี่มุมเลยนะครับ หน้าที่ของเราก็คือ ไปพังเสาเสาหินที่บอสมันอยู่นะครับ ก็คือเราจะโจมตีบอสได้ก็ต่อเมื่อนะครับ เราพังเสาหินที่บอสมันยืนอยู่ แล้วบอสมันจะร่วงลงมาตอนนั้นเราจะโจมตีบอสได้ บอสหินเนี่ยจะแปลกกว่าบอส ตัวอื่นที่ผ่านมานะครับ ก็คือบอสเนี่ยจะเสกเสาขึ้นมาสี่ต้น แล้วก็จะไปยืนบนเสานั้นนะครับ เพื่อที่จะโจมตีอะไรต่างๆใส่เรานะครับ แล้วเมื่อเราโจมตีเสาหินที่บอสอยู่พังได้นะครับ บอสจะร่วงลงมาแล้วจะเป็นโอกาสที่จะทำให้เราสามารถโจมตีบอสได้นะครับ ฉะนั้นนะครับเราควรจะเอาตัวละครที่มีดาบใหญ่ แล้วก็อาจจะเป็น Heavy Damage อย่างน้องคีมานะครับ เพื่อที่จะพังเสา
見たことない模様だから見てみる？
นะครับ อันนี้คือหลักๆเลยนะครับ ต้องพังเสาให้ทันนะครับ แล้วก็การโจมตีของบอสจะมีหลากหลายนะครับ บอสในนี้จะไม่เหมือนบอสข้างนอก อย่างเช่นตัวอื่นๆเลยนะ เหมือนตัวอื่นๆเลยนะที่บอสในนี้จะไม่เหมือนบอสข้างนอกนะครับ บอสในนี้นะครับ
あれ？
การโจมตีแรกถ้าจำไม่ผิดนะครับ มันจะปล่อยพลังไปที่เสาต้นต่างๆ แล้วก็จะยิงปืนกลใส่เรานะครับ จะมีจังหวะนะครับประมาณ สองถึงสาม วินี่แหละ แล้วมันจะยิงทีหนึ่งนะครับ ก็เราก็แค่ dash หลบในจังหวะนั้นก็หลบได้นะครับ หรือหรือเราพยายามไปตีหลังเสาไปยืนหลังเสาเพื่อที่จะหลบไอ้ก้อนหินพวกนั้นนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงมาดูกันนะครับ แล้วก็บอสตัวนี้นะครับจะมีการโจมตีเมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะการยิงยิงจากเสาหินนะครับ แล้วก็จะมีการโจมตีแบบ ปล่อยแรงสะเทือนออกมาจากเสานะครับ มันก็จะมีคล้ายๆเป็นรูปชาร์จที่เสานั่นแหละ แล้วมันก็จะตู้มออกมา มันจะมีแบบสองรูปแบบครับ ก็คือเสาเดียวนะครับ เสาเดียวส่วนใหญ่จะเป็นเสาที่เรายืนใกล้ที่สุดนะครับ กับทั้งหมดเสาที่เหลือ นะครับ เสาเสาทั้งหมดที่เหลือนะครับ มันจะเป็นทั้งหมดสี่มุม ถ้าเกิดคุณผู้ชมพังเสาไม่ได้เลย คุณผู้ชมจะไม่มีที่หลบนะครับ จะมีจะมีอีกอันนึงพิเศษขึ้นมาจะเป็นคล้ายๆรูบิกสีเหลืองๆที่มันจะขึ้นมาตามพื้นนะครับ เป็นก้อนใหญ่ๆ ถ้าเกิดผู้ชมไปตีมันได้นะเราจะได้ barrier ขึ้นมา ถ้าเรายืนอยู่ใน barrier นั้น เราจะไม่โดนการโจมตีใดๆจากข้างนอกเลย ฉะนั้นเวลาไอ้ก้อนหินสีเหลืองๆก้อนใหญ่ๆเนี่ยผุดขึ้นมา เราพยายามไปพังมันให้แตกแล้วเราไปยืนโจมตีบอสจากในนั้นจะปลอดภัยนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีการสั่นสะเทือน earthquake ของพื้นที่ด้วย อันนี้ผมยังไม่เคยเจอนะ เขาบอกว่าให้ขึ้นให้ลอยตัวเหนือ อากาศไว้นะครับ ก็ ผมยังไม่เคยเจอเนาะ แต่คนอื่นเขาเคยเจอกัน เขาใช้จงลี่แล้วก็ขึ้นไปยืนบนเสา อันนี้ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะเจอไหม เดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันนะครับ อ่ะ ขอกินยาเหมือนเดิมนะครับ โอเค ไป
山火事は一巻の終わり。
อ่า บอสจะมาอย่างนี้นะครับ
これはクレイの騎士団で生きるための心得だよ。
และมันก็จะสร้างเสาขึ้นมา แล้วมันจะขึ้นไปอยู่ข้างบนเสาครับ อ่า เห็นไหม หน้าที่ของเราก็คือการพังเสาพวกนี้ครับ ที่ผมเข้าไปยืนใกล้ๆเสาเพราะว่าเนี่ย เดี๋ยวมันจะแบ่งพลังออกไปแล้วเห็นไหม แล้วมันก็จะ อ่า มันจะยิงมาเรื่อยๆ ถ้าเราอยู่หลังเสานี้เราจะค่อนข้างจะปลอดภัยนะครับ อ่า มันยิงมาปุ๊บก็แดดหลบนะครับ มันยิงมาแล้วก็แดดหลบไปนะครับ แล้วก็เออไอจุดจุดที่บอสยืนคุณผู้ชมเห็นไหมมันจะมี อ่าผลึกธาตุนะครับเราสามารถเก็บไปได้เรื่อยๆเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวดูก่อนบอสมันไปทางไหนอ่าบอสมันไปทางนู้นนะครับเห็นไหมว่ามันจะมีไอ้ก้อนเหลืองๆนั้นนะถ้าเกิดคุณผู้ชมไปตีทันนะครับคุณผู้ชมจะได้โล่นะครับพยายามยืนอย่าไปวิ่งบ่อยๆอ่าพอมันมายิงปุ๊บเราก็ค่อยวิ่งนะครับ
天道万象。
มันแรงมากเลยเนี่ย ต้องระวังเนาะ ตายเลยเห็นไหม
少し疲れた。
อ่าพอเราอยู่ในนี้เราจะปลอดภัยมากๆเลยนะครับ
難攻不落。
โอเคมา
ろくさんゼロはち。
อ่ะแล้วนะครับบอสตัวนี้นะครับบอสตัวนี้ก็คือ อ่าหนึ่งอย่างของมันเวลามันจะตายมันจะสร้างเสามาสามอันครับคุณผู้ชม เออมันจะสร้างเสามาสามอันนะแล้วถ้าเกิดมันสร้างเสามาคุณผู้ชมต้องพังเสาให้พังนะครับก็คล้ายๆบอสตัวอื่นนั่นแหละที่มันจะ เป็นผลึกขึ้นมาให้เราไปเก็บหรือให้เราไปโจมตีนะครับไอ้บอสตัวนี้มันจะสร้างเสาขึ้นมาแทนเนาะ ก็ ถ้าเกิดเราพังเสาทันนะครับ เราก็จะ ฆ่ามันได้นะครับ ไม่ยากเนาะไม่ยากไม่ยาก อ่าพยายามพังเสาให้ทันนะครับ แต่อันเนี้ยผมมีจงลี่ไงจงลี่จะแบบตูมเสาแตก เรียบร้อยนะครับ <laughs> เป็นข้อดีของคนมีจงลี่เนาะอืม ก็เท่าที่เห็นเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นไหมว่าหนึ่งมันจะยิงปืนกลจากสามเสาที่เหลือที่เราไม่ได้อยู่ก็วิธีก็คือไปตีกับเสาใกล้ๆแล้วก็ไปอยู่ด้านหลังจะไม่ค่อยโดนจะไม่โดนเนาะแล้วก็มันจะยิงมาพร้อมๆกันนั่นแหละเราก็ยืนเฉยๆแล้วพอมันจังหวะก็คือจังหวะแดดหลบแล้วก็ตีตีสักสองทีแล้วก็แดดหลบตีสองทีแล้วก็แดดหลบจะได้ไม่ต้องโดน damage แล้วก็นะครับเวลาบอสมันชาร์จมันจะลอยตัวขึ้นไปสูงๆมันจะชาร์จเนาะพอมันชาร์จเนี่ยมันจะมีผลึกก้อนสีเหลืองๆอย่างที่เห็นเมื่อกี้ถ้าเกิดเราตีปุ๊บเราจะได้ barrier ขึ้นมาเราสามารถเข้าไปอยู่ใน barrier นั้นแล้วปลอดภัยปลอดภัยจากการโจมตีบอสทุกอย่างเลยนะเออพยายามตีให้ทันแล้วก็เข้าไปอยู่ในนั้นแล้วก็ตีเสาไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็พอบอสมันจะตายเนี่ยมันก็จะ สร้างเสามาสามเสาแล้วเสาพวกนี้มันจะอ่อนแอกว่าเสาปกติที่เคยที่เราตีมาก่อนนะเออมันจะพังง่ายเนาะก็ตีพยายามเอาตัวดาบใหญ่ครับฟันประมาณหนึ่ง สอง สามแล้วก็ dash หนึ่ง สอง สามแล้วก็ dash เออหนึ่ง สอง สาม dash หนึ่ง สอง สาม dash มันจะไวมากนะครับแล้วก็ การโจมตีที่ไม่ได้เห็นในคลิปเมื่อกี้นะครับจะคล้ายๆการประกบ
旅はいつか終わりを迎える。慌てる必要はない。
ตีประกบของไอ้บอสสายฟ้ากับบอสลมนะครับที่มันจะเป็นรูบิกที่มันจะคล้ายๆปีกประกบมานะครับแต่อันนี้มันจะง้างคอแล้วก็ทุบลงพื้นคล้ายๆกันหลบให้ทันแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรมากเนาะก็หวังว่าจะเอาไปใช้กันได้นะครับจะเอาไปปรับใช้กันได้เนาะว่า เราจะสู้บอสยังไงนะครับ พยายามเอาตัวดาบใหญ่ไปใช้นะครับ ดาบใหญ่จะเอาไว้ตีหินไวขึ้น ตัวเลเซอร์เนี่ยเวลากด ulti จะโจมตีไวขึ้น ฉะนั้นเลเซอร์จะเหมาะมากนะครับในการล่าบอสตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในดันนี้หรือจะเป็นบอสด้านนอกนะครับ
花と酒を手に、
เลเซอร์จะเหมาะมากกับการล่าบอสนี้นะครับ
共に船へと乗った故人とは、いつまたさ。
อืม แล้วก็อย่าลืม อย่าลืมเนาะ อย่าลืม อันนี้อย่าลืมจริงๆ อย่าลืมมารับของรางวัลกันนะครับ แหมเป็นไง รวยๆกันไปนะครับ เอ่อ เก้าสิบหก เก้าสิบหก ไม่พอนะครับ ว่าจะ ว่าจะเปิดกาชาปองโชว์นะ แต่ไม่พอนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไว้ครั้งหน้าแล้วกันนะครับ ก็ยังไงนะครับ วันนี้ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ที่เมื่อวานไม่ได้ทำคลิปลงให้นะครับ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปวิธีการรับมือต่อ monster ประเภทต่างๆ ดีกว่า ในการให้เป็นคำ เป็นความ เป็นเขาเรียกว่าไง เป็นคำขอโทษแล้วกันนะครับ
花と酒を手に。
สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่เนาะ วันนี้นะครับ อี พี สาม นะครับ จบลงแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าในวันพรุ่งนี้บอสที่มา มันเปลี่ยนรูปแบบอะไรยังไง เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูแล้วกันนะครับ แล้วก็มาอธิบายให้ฟังแล้วกันว่าเราควรจะรับมือมันยังไง แต่ถ้าเกิดมันไม่ได้อัปเดตนะครับ ก็จะขออนุญาตข้ามไปคลิปต่อไปเลยแล้วกัน ก็ว่าจะทำเป็นคลิปวิธีการรับมือ monster ต่างๆที่อยู่บนโลกใบนี้นะครับ ที่อยู่บนโลกที่เราอยู่นะครับ ว่าจะมีหลายๆแบบนะครับ มีทั้งกีกี้ ทั้งไอควายธนูตัวใหญ่นะครับ ทั้งพวกกองโจรเนาะ แล้วก็พวก agent ฟาทวีต่างๆนะครับ จะค่อนข้างไอตัว agent ฟาทวีเนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นปัญหาต่อผู้เล่นมือใหม่เนาะที่จะไปเจอมันนะครับ ก็ไว้ติดตามคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย